รักฉันทำไม รักฉันทำไม
รายการ special ครับทุกคนธีระพลังเงินครับ
และดิฉันนิติเมธาวีมาได้ฟ้าค่ะ
ร้านน้ำพุของสยามพารากอนนะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึงนะคะนั่นก็คือวัน
เป็นวันอาทิตย์ครับ
ไม่ใช่ค่ะวันนี้คือวัน Christmas นะคะ
เป็นเทศกาลที่ชาวคริสต์นะครับจะมาเฉลิมฉลองกับวันเกิดของพระเยซูคริสต์ครับจะมีพวกการประดับประดาดอกไม้ต้นไม้ต่างๆครับจะมีต้น Christmas แล้วก็จะมีการแลกของขวัญกันแล้วก็จะมีการใช้โบสถ์ไปสวดมนต์ไปนั่นครับ
เอาละค่ะงั้นเราไปพบกับบรรยากาศเทศกาล Christmas ที่ลานน้ำพุสยามพารากอนกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
สื่อดีกว่าค่ะว่าคนแถวนี้เขาไปฉลองที่ไหนกัน ไม่ทราบว่าจะฉลองที่ไหนคะ ค่ะแล้วช่วยอวยพรปีใหม่ให้หนู ให้ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะ
ต่อไปนิมกับมะเหมี่ยวจะพาไปเที่ยวกันต่อ เราไปดูดีกว่าเขาว่าจะพาไปที่ไหน
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะมะเหมี่ยวค่ะ
นิมค่ะ
สองคนนั้นพาไปเที่ยวร้านน้ำพุพารากอนมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็มีที่เหมือนกันค่ะ เราไปซุ่มคิดกันมาแล้วใช่ไหมนิม
อ่าฮะ
ใช่ เด็ดกว่าแน่ค่ะ สนุกเลย ต้องที่นี่เลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะนี่ค่ะเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะเซ็นทรัลเวิลด์มีฝนตกด้วยค่ะ ไม่ได้ยินเลย
อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลันละลาเล่นสวยเข้าตาสะจนจับใจ
โอเค นี่เห็นไหมโอเคหรือเปล่าแน่นอนมากเห็นมากใหญ่กว่าของบีม ดูน้ำพุดิยอด สวยอ่ะแสงสีเสียงตะการตามมา สวยกว่าของบีมกับมิ่งอีกอ่ะ เขาเอาข้างหลัง ต้น Christmas ใหญ่มาก
โอ้ เธอเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอดู
Wow. Wow. Okay. Okay. Yeah.
สิวไปซะ แจมแจดำแจมว้าว
และนี่นะคะข้างหลังเรานี่นะคะต้น Christmas นะคะ ที่สูงและใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ที่มีความสูงถึง สามสิบ เมตร นั่นเอง คือไม่สูงๆเลย
นางนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่เขาก็หนีไม่ใช่เหรอ
นี่ไง หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
ว้าวแล้วแม่อาร์ตแอนด์โซโล่เซ็นเตอร์
ว้าว
ไม่ทัน
อะไรอะไร
การ์ด
เอามาทำไมเนี่ย
ผมมาขายคนละสิบบาท
ไม่ใช่เราไม่ได้มาขายของ
เราส่งความสุขให้คุณที่หอศิลป์ที่นี่ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วมันการอะไรเนี่ย
นี่ที่นี่ที่หอศิลป์ที่อาร์ตก็ไม่ถูกอาร์ตอาร์ตสิ
งั้นเราไปหาเป้าหมายของเราดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ ไปหา ตามไปเลยดีกว่าครับ
คนมีความสุขมากๆนะ
มาแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะ ค่ะ
ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สำหรับคนที่น้ำท่วมก็ขอให้ เอ่อช่วยสิคะ ช่วย
สำหรับคนที่น้ำท่วมนะคะ ก็ขอขอขอให้มีกำลังใจนะคะอย่าอย่าไปกลัว่ค่ะ
ค่ะใช ค่ะ
มีความสุขมากๆ
อวยพรอวยพรค่ะ Happy New Year ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้เอ่อชาวไทยทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีโชคมีลาภตลอดทั้งปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงที่สยาม Discovery แล้วนะคะ หลังจากที่เราเที่ยวกันมาในรายการ ไอ่ย่ะ Special นี่ก็คือวันที่สองแล้วนะคะ สนุกกันมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
แล้วนี่เราจะไปที่ไหนกันต่อดีคะเนี่ย
พาไปชมบรรยากาศรอบๆ ดูดิว่ามันจะตื่นเต้น โอ้สวยขนาดไหน ไปชมกันเลยดีกว่า
ขี้โม้ตลอด ค่ะ และจุดสำคัญของสยาม Discovery นะคะ ก็คือต้น Christmas ต้นนี้นี่เองอะค่ะ มันจะเป็นยังไงอะตามมาเลยค่ะ
My eyes แล้วเธอก็คงเข้าใจว่าใครที่อยู่ข้างในก็รู้ได้ไม่ยากและที่
เอ้า คุณนินคะคุณทำอะไรคะเนี่ย
อะ เอ้า ก็ปั่นจักรยานไง ก็ดูดิ เนี่ยมันใช้ไฟอ่ะ
จริงเหรอ
ก็ถ้าปั่นไฟมันก็จะขึ้นไง
จริงเหรอคะ
ดูดูดู
วันที่ได้คุยกัน
อ๋อ มันเป็นต้น Christmas ประหยัดพลังงานนี่เองค่ะ
รู้ฉันก็รู้ว่าเธอก็รู้ และรู้ว่าฉันรู้ว่าเธอไม่รู้อะไร ไม่อยากให้เสียเวลา
สว่างมากเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้สุดยอดอ่ะ
I wanna be your honey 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 every day or night honey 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 ให้มัน
โหเล่นเหนื่อยเลยอ่ะ ต้น Christmas เล่นเหนื่อย
แทบแย่เหมือนกันอะ
โอ้มันหยุดไม่ได้เลยอะค่ะ มันหยุดไม่ได้เลยอะผู้ชม
สนุกมาก
น่องโป่ง
ออกกำลังกายด้วย
น่องน่องโป่งแล้วค่ะน่องโป่งแล้วค่ะ
โป่งอยู่แล้วเปล่า
บานะ
ชื่นหัวใจ ถ้าหากไม่รบกวนให้เธอช่วยฉันได้ไหม
อายเขาพี่มัมอายพี่มัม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 มัมอะไรวะ มัม มัมหน้ามัมเขาหน้ามัมมากเลย
โอ้ยเราไปที่อื่นกันดีกว่า
วัน Christmas หน่อยได้ไหมคะ
เออคือจะบอกว่าวัน Christmas วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เรามีของแจกด้วยค่ะ รับไปเลยค่ะ
Be your honey, honey, honey every day or night. Honey, honey, honey ให้มันอบ
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. ที่นี่นะคะก็เป็นที่สุดท้ายของพวกเราแล้วนะคะ ที่นี่คือสยามเซ็นเตอร์ สองวันมานี้เราไปไหนกันมาบ้างคะ
ไปที่สยามพารากอนมาฮะ
ไหนคะ
ไปที่ ไป
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ใช่ค่ะ ไปหอศิลป์ค่ะ
ไป ไปสยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ โอเคเราจะมาจบที่นี่นั่นเองนะคะ เรามีความสุขกันมากใช่ไหมพวกเราสนุกมาก
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เราได้ไปส่งความสุขให้กับเอ่อคนที่มาดูบรรยากาศกัน
ใช่ คน ที่มาเที่ยวอะเนาะ
รู้สึก อิ่มใจมากเลยค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มใจมากเลยค่ะ
สั่งมากเลยตอนนี้
ตาด้วยฮะ
ใช่ค่ะ
สั่งมากเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็ได้รับคำอวยพรมาเยอะมากเลยค่ะ เราก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนเหมือนกันนะคะ
ก็ เอ่อปีใหม่นี้ก็ขอให้คนไทยรักกันมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันปีใหม่
ขอให้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีของทุกคนค่ะ
ขอให้ส่งท้ายกระต่ายตัวเก่าๆนะครับและต้อนรับมังกรตัวใหม่ๆครับ
ใช่
Merry Christmas and Happy New Year ครับ
เย้ โอเคสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ปิดกล้อง Special Baby now, hurry up, baby now. Baby, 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 baby love. ทุกทุกวินาทีก็เพ้อก็คิดถึงแต่เธอ ทุกทุกลมหายใจก็มีแต่เธออยู่ข้างใน หัวใจของฉันที่เคยอยู่ตรงอกข้างซ้ายมันไม่อยู่แล้วเธอมาขโมยไป เหตุเกิดจากวันที่เราได้พบได้เจอและเธอยิ้มให้กัน แค่นาทีนั้นมันก็เพ้อและก็ฝันเหมือนว่าตัวฉันยังอยู่โลกที่เห็นแค่เธอเท่านั้น